ค่ะวันนี้นะคะ บริษัทสองแสงจันทร์นะคะ ก็ได้มาลงพื้นที่นะคะ ดูจากผู้ที่ใช้ตัวซุปเปอร์ไบโอฟิตของเราจริงนะคะ ว่าเขาใช้เป็นยังไงเห็นผลเป็นยังไงนะคะ วันนี้ลุงแนะนำตัวหน่อยนะคะลุงชื่ออะไรคะ
ลุงชื่อลุงมานพ
คุณลุงมานพนะคะคุณลุงมานพเจอตัวสินค้าของเราทางไหน
พอดีเพื่อนบ้านเพิ่นเอามาจอยลุงก็เลยพยายามมาจอยขอเพิ่นมาจอย
ก่อนที่ลุงจะเปิดใจใช้ตัวเนี้ย พืชของลุงเป็นยังไง
เมื่อตอนแรกมันก็เป็นว่าแง่มันเป็นใบสีเหลืองเป็นใบจุด <coughs> สีแดงดำ
ค่ะ เมื่อลุงใช้ ทดลองใช้แล้วคุณลุงติดใจยังไงกับตัวนี้คะ
ติดใจเพราะว่ามาพ่นแล้วมันเขียวงามขึ้นมา คือผลดีดอกงาม
ตัวนี้ลุงเอาไปพ่นในสวนอะไรบ้างคะ
ลุงจะมีพ่นพริกมะเขือมะบวบ หอมกระเทียม กาดดีครับ
ตัวนี้มันสามารถพ่นได้กับพืชทุกชนิดเลยเนาะ ลุงพ่นยังไงบ้างคะกี่วันพ่นครั้งหนึ่ง
7 วันลุงพ่นครั้งหนึ่งโลหนึ่งลุงก็ใส่2 ช้อน
ตอนนี้ลุงเปิดใจใช้แล้วอยากจะใช้ต่อเนื่องเลยหรือว่ายังไง
แต่ลุงจะใช้ต่อเนื่องตลอดไป มีเอจอยดีมากลดต้นทุน ประหยัด คนเปิดใจใช้ยาตัวนี้เพราะมันมีสารเคมีครับ
ค่ะบริษัทสองแสงจันทร์นะคะ ก็ขอขอบคุณลุงมานพนะคะ ที่ให้มาเยี่ยมชมสวนนะคะ เราก็มีสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะคะ มามอบให้คุณลุงก็คือจะเป็นเสื้อหนึ่งตัวนะคะ มอบให้คุณลุงนะคะ ถ้าสนใจยังไงติดต่อทางเราได้นะคะ ในเพจวัคซีนพืชซุปเปอร์ไบโอฟิตได้นะคะ หรือที่เบอร์โทร 065-929-9845 ค่ะ